สวัสดีจ้า วันนี้เราก็มาเล่นเกมโปเกมอนกันอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาเล่น rank match เหมือนเดิม เดี๋ยวรอให้คนเขากดให้พร้อมก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาหน้าเลือกโปเกมอนแล้วนะทุกคน โปเกมอนที่เราจะเล่นก็คือน้องเอฟี่ น้องเอฟี่เป็นโปเกมอนตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมานั่นเอง น้องเอฟี่เนี่ยเป็น main เรานะ เราชอบน้องมาก เอฟี่เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วจะชอบเล่นสาย Acid Power มากกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องเล็ง กับอีกสายหนึ่งเนี่ยก็คือ Psycho Shock Psycho Shock เนี่ยต้องเล็งเนาะ แต่ข้อดีของ Psycho Shock ก็คือมี stun ข้อเสียคือต้องเล็ง ถ้าเล็งไม่โดนเนี่ยก็ skill วืดส่วนสาย Acid Power ที่เราชอบเล่นเนี่ย ข้อดีคือไม่ต้องเล็ง ข้อเสียคือถ้าไม่มีโปเกมอนหรือ creep อยู่แถวนั้นเนี่ยจะกด skill ไม่ได้เลยเนาะทุกคน นี่ข้อเสียหลักๆเลยของ skill สายนี้ เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าว่า เราจะเล่นเป็นยังไงกันบ้างเนาะทุกคน ฝั่งเราก็มีแทงเนาะคาเมก มีป่าเป็นเซรา แล้วก็ฝั่งนู้นก็คล้ายๆกันเนาะ มีแทงเป็นคาเมก มีป่าเป็นกิงก้า ถ้าไม่ชอบโปเกมอนตัวไหนที่สุดในฝั่งนั้นคือไม่ชอบกิลการ์ดเนาะ ถ้าเราเจอเนี่ยเราไม่ได้ขยับแน่นอน เราตายใน combo ชุดเดียวแน่นอนเลยทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ ก็จะพูดเหมือนคลิปก่อนๆเลยก็คือ เราเล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าเล่น แย่หรือเล่นพลาดในบางช็อตเนี่ยต้องขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ เราก็ไปเลนไหนดี ไปเลนล่าง ตัวเอฟี่เนี่ยก็จะมีเกราะพลังจิตเนาะทำให้แยกได้ง่ายเนาะกับนิมเฟียนั่นเอง แล้วก็เราสามารถดูตรงกรอบเลเวลก็ได้ ว่าลักษณะเป็นยังไงนิมเฟียเนี่ยจะมีลักษณะเป็นโบเนาะ เราก็ฟาร์มเหมือนเดิมเนาะ ฟาร์ม creep ไป เอฟี่เนี่ยจะได้ skill แรกตอนเลเวล4เนาะเราก็ต้อง รีบเลเวล4เพื่อนจะตายไม่ใช่เพื่อนจะตายดิมันจะตายฝั่งนู้นน่ะเฮ้ยจะตายคู่ตายไหมหิวอีกแล้วไม่หิวแล้วคลิปนี้ขอไม่หิวแล้วกัน เราก็มาต่อ creep เขาเผื่อได้เดี๋ยวเรา เพิ่งพูดว่าไม่หิว แต่ก็หิว creep เขาโอ้ อะไรเนี่ย ก็วิ่งตะลองตองแตกมาเหมือนเดิม เกาะของเอฟี่เนี่ยสามารถกัน CC ได้ครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็จะติด cooldown แล้วก็ค่อยวนมาใหม่ CC คืออะไรก็คือพวก stun ยก ลอยหนืดอะไรพวกนี้โอ้คิวกายออกมาเนาะ อ่ะกองพึ่งเราไม่ได้เลยอีกแล้ว โอ้ไม่ได้อีกแล้วเราจะเลเวล4แล้วเราจะได้ skill แรกแล้วเนาะทุกคน เราก็ฝากมือตรงนี้ให้4ตีเข้าไป ยังไม่4อีก เราก็ต้อง หาอีกตัวนึงเพื่อให้เลเวล4ให้ได้ ตีเข้าไป เก่งก้าเนี่ย combo เราชุดเดียวก็หายเหมือนกันเนาะน้องเอฟี่เป็นตัวที่บางมากและ mobility หรือ skill หลบหนีเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยเนาะ ทำให้หนีได้ยากถ้าโดนล้วง ทำให้เราต้องคอยระวังมากๆเลยเนาะต้องระวังตัวเอง เก่งก้าจะมาแย่ง creep เราเราอยากให้เนาะ ใครลาได้ก็ได้แต่อย่าให้เก่งก้าลาไปได้ ทุกคนเราเลเวล3มา จะชั่วโมงหนึ่งแล้วหรือเปล่า ขอ4หน่อยจะได้ skill โอ้เก่งก้าหิวเก่งก้าหิวแหละดูออก เราจะ อัพสาย Acid Power นะ สาย Acid Power เนี่ยเหมือนที่บอกเนาะมันจะเป็น missile ยิงไปเลยแต่ข้อเสียคือถ้าไม่มีโปเกมอนหรือ creep อยู่แถวนั้นเนี่ยเราก็ใช้ไม่ได้นี่ปาเข้าไป เราไม่ต้องเล็งเลยทุกคนมันง่ายมาก ไม่ได้ชูดเราก็หนีออกมาเนาะ เอากองพึ่งกันดีกว่าเดี๋ยวเก่งก้านายดูหน่อย ไม่ดู เราอยู่กัน3คนฆ่าไป2แล้วก็ไปชูดก่อนเนาะทุกคน นั่งดิชูดไปเลย เราก็จะเล่นรู้ล่วงหน้าเนาะ combo ของ skill สายนี้คือใช้รู้ล่วงหน้าก่อนแล้วค่อยใช้ Acid Power มันจะลด cooldown ของรู้ล่วงหน้า แล้วก็ถ้าใช้ skill รู้ล่วงหน้าฆ่าโปเกมอนฝั่งนู้นได้ Acid Power เนี่ยก็จะให้ใช้ฟรีๆ1ครั้งเนาะ หากมีบางช็อตหรืออะไรเราพูดข้อมูลหรือพูดชื่ออะไรผิดไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะบางครั้งเราก็พูดเพลินไปหน่อย เอฟฟี่จะได้ ulti ตอนเลเวล8ทุกคนถือว่าไวมากได้แล้ว ulti เนี่ยยกลอยศัตรูในวงเราผลักออกไปเนาะแต่เราก็โดนตีได้นะเราไม่ได้เป็นอมตะนี่ปื๊บปาบ หนี ทีนี้หนีก่อน โอ้เขา ไม่ตามแล้วเราก็ กลับบ้าน ดีที่ยังรอดนะทุกคน เราก็ลงไปเลนล่างเนาะ ฝั่งนู้นตายไป4เราก็มาฟาร์มของเราไป โอ้โห ตบมือให้เพื่อนเลยเก่งมาก ฆ่ารัวๆไป4ตัวทำได้ยังไง อันนี้ใช้ผิดเนาะเหมือนที่บอกว่าเราต้องใช้รู้ล่วงหน้าก่อนแล้วก็ใช้ Acid Power นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยมีสติสตังเท่าไหร่เนาะทำให้ใช้ผิด ระหว่างนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆของเรา ตีไปเรื่อยๆเลย โอ้โหเราหลงมากลางดงทุกคนไม่รอด เพื่อนกันได้ไหมเต่าจะเกิดแล้วด้วยเนาะเหมือนที่บอกว่าเต่าตัวแรกเนี่ยสำคัญมากอย่าลืมไปเอาเนาะ พยายาม เอาเต่าก่อนแล้วค่อยไปเอาโรตอมก็ได้ หรือถ้าเขาได้โรตอมแล้วก็ค่อยขึ้นไปกันก็ได้เหมือนกันแล้วก็มาช่วยเขาเอาเต่าหน่อย เราน่าจะได้เต่าแบบสบายๆนะทุกคน ก็ได้เต่าไปแล้วทีนี้เราก็จะขึ้นไปเอาโรตอมหรือไปรอโรตอมเลยก็ได้หรือจะมาทำแต้มเราก็ เลือกที่จะมาตอดเขาเนาะ ขโมยพึ่งเข้าไปหนึ่งแม่ เดี๋ยวเราไม่สู้เพื่อนเราอยู่เราก็สู้2 1อันติไปเราก็ชูดเลยเนาะ ชูดไป25แต้ม ข้อเสียของ Acid Power เลยเนาะ ถ้าไม่ใช้รู้ล่วงหน้าเนี่ย skill มันจะยิงไปมั่วถ้าตรงนั้นมีแบบเยอะ คนเยอะอะไรอย่างงี้เนาะ เมื่อกี้มีเบอร์โทรศัพท์โทรมา น่าจะเป็นเบอร์มิจฉาชีพ มันขวางการเล่น แล้วก็มาเก็บกุ้งตรงนี้เหมือนเดิมเนาะทุกคน ก็ยิงไปชิวๆ วิ่งไป ตีไป เราก็ขึ้นมาช่วยเขาเอาโรตอมเนาะทุกคน โอ้เดี๋ยว โอ้โหเลือดหายเห็นไหมเราโดนอันติของเต่าแต่เราไม่เด้งขึ้นเนาะเพราะว่ากรอบของเอฟฟี่เนี่ยมันกันซีซีให้แต่ไม่กันเลือดนะทุกคน ฝั่งนู้นก็ได้โรตอมไปเนาะแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ข้างบน3คนน่าจะกันได้หรือเปล่า โอ้โหดุเดือดมากจริงๆเดี๋ยวเราก็ไปสมทบเพื่อนเนาะ ป้อมแตกไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว กิงก้าโอ้โหทุกอย่างยกเลยนาทีนี้ต้องยกกิงก้าเดี๋ยวกิงก้าไม่ให้นี่เห็นไหมทุกคนถ้าเราฆ่าเขาได้โดยรู้ล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้ใช้ skill อีกครั้งเนาะเมื่อกี้ก็จะขึ้นเป็นสีทองทองอ่ะ กระโดด ฟาร์มไปเรื่อยๆ อ่ะทีนี้เต่าเกิดแล้ว ทีมเราจะทำยังไง ฆ่าสองคนนี้ก่อน เดี๋ยวเฮ้ยเซล่าโอ้โหขอบคุณมาก ทำไงดีเรา จะช่วยหรือจะอยู่หรือจะไปไหนดีเดี๋ยว โอ้โห ช็อตแบบ ลุ้นระทึกหัวใจมาก กลับบ้านก่อนดีกว่า ทันเดอร์ก็จะเกิดเนาะอ่ะ เพื่อนเราได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้เต่า ก็ขึ้นมาเลยทุกคนขึ้นมาเอาทันเดอร์กันเร็ว โอ้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนดูไม่ แบบรีบเร่งอะไรเลยเขาตีแล้วเนาะอ่ะแล้วก็ต่อไปหนึ่งแม่ เอฟี่เนี่ยถ้ายิงตัวบางๆเนาะก็เลือดลดเยอะอยู่นะครับ อ่ะ ลาดเรามันสายลาดอ่ะ หิวลาดเดี๋ยวเก่งกล้ายืนนิ่ง โอ้เราไหมเราทำไง โอ้โหเพื่อนลาดได้เนาะระหว่างที่เราระแวงเก่งกล้าอยู่ เพื่อนก็ลาดไปได้ เขาก็ยอมแพ้กันอีกแล้วนะทุกคน เกมนี้ก็ได้ชัยชนะมาอย่างราบรื่นอีกแล้วต้องขอบคุณเพื่อนในทีมในตานี้มากๆเนาะทุกคนเหมือนเดิมทุกคนรู้หน้าที่ว่าควรจะทำอะไรยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดเมนต์และกด Subscribe กดติดตามต่างๆด้วยเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ